สวัสดีครับ ผมโปรโอเล่ครับ วันนี้นะครับผมมีเทคนิคนะครับที่จะหยุด การทำสามพัตต์นะครับของท่านนักกอล์ฟนะครับมาแนะนำนะครับ โดยเทคนิคเหล่านี้นะครับ จะช่วยในการแก้ปัญหานะครับนักกอล์ฟที่มีการพัตต์นะครับระยะ ยี่สิบถึงสามสิบ ฟุตเนี่ย แล้วทำสามพัตต์บ่อยๆนะครับทำให้สกอร์เราเนี่ย นะครับเสียหายอย่างมากเลยนะครับ ทีนี้นะครับขั้นตอนเป็นยังไงนะครับ เราไปดูกันเลยครับ สำหรับขั้นตอนนะครับในการที่เราจะ หยุดนะครับสามพัตต์เนี่ยนะครับก็มีขั้นตอนง่ายๆเพียงสามขั้นตอนเลยนะครับที่จะมาช่วยให้เรานะครับพัตต์ระยะ ยี่สิบถึงสามสิบ ฟุตได้มีประสิทธิภาพนะครับ ขั้นแรกนะครับที่นักกอล์ฟจะต้องเข้าใจแล้วก็รู้เลยนะครับว่าเราจะต้องรู้เลยนะครับว่าระยะห่างระหว่างลูกของเรานะครับ กับหลุมเนี่ยมันเป็นระยะเท่าไหร่ นะครับ อาจจะเป็นวิธีการนะครับนับก้าวนะครับ หรือการใช้ การกะระยะเอานะครับแต่ว่าวิธีการที่ผมจะใช้เนี่ยคือการวิธีการนับก้าวนะครับผมจะนับให้ดูเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ ประมาณสิบเก้าของผมนะครับหนึ่งเก้าของผมก็ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ก็หนึ่งเมตรก็มีประมาณสามหลา
ก็ประมาณ สามสิบ ฟุตนะครับ ระยะเรารู้แล้วนะครับว่า สามสิบ ฟุตนะครับ
นอกจากระยะที่เราต้องรู้แล้วนะครับก็จะมีในเรื่องของ ลายที่เกิดขึ้นนะครับว่าเป็น uphill นะครับหรือว่าลายขึ้นเนิน downhill ลงเนินไหม นะครับแล้วก็มี slope ไหมครับ ในกรณีนี้นะครับเป็นขึ้นเนินนิดๆนะครับแล้วก็ มี slope ขวาไปซ้ายเล็กน้อยนะครับ พอผมได้ข้อมูลเหล่านี้แล้วนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะทำการ connect นะครับอันที่สองคือการ connect นะครับคือการเชื่อมโยงนะครับ ระหว่างนะครับการพัตต์ของเรากับระยะที่ ที่เรากะด้วยสายตานะครับหรือว่าที่เราเดินด้วยด้วยการนับก้าวเนี่ยนะครับ วิธีการก็คือว่าให้นักกอล์ฟนะครับ ทำการซ้อมนะครับเพื่อหา feeling นะครับ เทคนิคมันอยู่ตรงไหนครับ เวลาเราหา feeling นะครับ เวลาเราซ้อมนะครับ ตาของเรานะครับ จะไม่ได้มองที่ลูก มาแบบนี้นะครับ ตาของเราจะไปมองที่เป้าหมายนะครับ แล้วก็ทำการเคลื่อนไม้นะครับ ตาเราไปมองที่เป้าหมายแทนนะครับ นั่นคืออันดับที่สอง เพื่อให้ประสาทสัมผัสตาเรานะครับ สั่งสมองนะครับ สมองก็จะสั่งร่างกายให้เชื่อมนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับ แรกๆนักกอล์ฟอาจจะไม่คุ้นนะครับ แต่ขอให้ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ จะทำให้เราสามารถที่จะทำให้ feeling ของเราเนี่ยนะครับ เชื่อมนะครับกับสายตาเราแล้วก็การกะระยะได้ดีนะครับ เพราะว่ามันจะเชื่อมโยงกับการที่เราตีได้พัตระยะอื่นๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยี่สิบห้า ฟุตนะครับ สามสิบห้า ฟุต สี่สิบ ฟุต ห้าสิบ ฟุต อย่างเงี้ยนะครับ ต่อมานะครับ อันดับสามก็คือว่า เวลาเราพัตนะครับ เราจำเป็นต้องให้หน้าไม้นะครับปะทะโดนลูกเต็มๆนะครับ บางคนทำข้อหนึ่งข้อสองได้เยี่ยมนะครับ แต่ว่าข้อสามดันมาพลาดนะครับ ก็คือว่าเวลาพัตแล้วลูกกลายเป็นโดนข้างค่อนค่อนข้างไปข้างล่างไม้ golf นะครับ พัตเตอร์ หรือว่ามีการพัตแล้วเฉือนนะครับ ไม่โดนกลางนะครับ อาจจะโดนปลายบ้าง โดนโคนบ้างนะครับ สิ่งเหล่านี้จะทำให้ระยะหายไปนะครับ พอระยะหายไปปุ๊บเราก็อาจจะเริ่มไม่เชื่อประสาทสัมผัสตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องพัตให้โดนกลางหน้าไม้ให้ solid ทุกครั้งนะครับต่อมาผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับ ว่าขั้นตอนหนึ่ง สอง สามนะที่ผมทำมาเป็นยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมเริ่มนับก้าวเรียบร้อยนะครับ ต่อมาผมจะเริ่มหา feeling ครับ ผมคิดว่าระยะนี้นะครับ ผมจะเคลื่อนที่ไม้ประมาณเท่านี้ครับ พอตาผมไปมองที่เป้าหมายแล้ว ผมคิดว่าผมเคลื่อนไม้มาเท่านี้ครับ ผมก็จะหันสายตาผมกลับมานะครับ เพื่อดูระยะไม้นะครับ ว่าผมเคลื่อนที่แบบไหนนะครับ แล้วก็ความเร็ว stroke ผมมากน้อยแรงเบาแค่ไหนนะครับ ต่อมาอันดับสามนะครับ ผมก็จะเริ่มนะครับ พัตแล้วก็จำเป็นที่เราจะต้องพัตให้มัน solid ด้วยนะครับ มาดูกันนะครับโอเคครับ เนี่ยครับก็คือก็เกือบลงทีเดียวนะครับ ก็คือเข้าไปใกล้หลุม ผมก็สามารถที่จะเดินเข้าไปทำสองพัตได้อย่างสบายนะครับเนี่ยครับ ผมก็จะไม่กังวลนะครับ เรื่องที่ผมจะต้องทำสามพัตนะครับ เมื่อเราฝึกแบบนี้บ่อยๆนะครับ skill ของเราหรือว่าทักษะของเราก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ เราก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขอให้นักกอล์ฟนะครับ ทบทวนนะครับสามข้อนี้นะครับ ที่จะทำให้เราหยุดสามพัตนะครับ แล้วเดี๋ยวนะครับ เราจะมาดูการพัตหรือเทคนิคอื่นๆนะครับ ในคลิปวิดีโอต่อไปครับ สวัสดีครับ
และนี่ก็คือเทคนิคนะครับ และก็วิธีการซ้อมพัตต์นะครับ ที่จะทำให้เรานะครับ ซ้อมได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ รวมถึง หาอุปกรณ์ง่ายๆนะครับ ที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยมาใช้ช่วยให้เราซ้อมได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็มาเป็นเพื่อนกันนะครับ หรือฝากคำถามที่อยากจะให้ผมมาช่วยแก้ปัญหาให้นะครับ ได้ที่นะครับ Line @ ของเรานะครับ พิมพ์ at olegolfcoach นะครับ หรือว่าจะมาเป็นเพื่อนกันทาง YouTube Channel นะครับ มา Subscribe นะครับ ที่ YouTube Channel olegolfcoach ก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ